ระเบิดความ
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามน้องใหม่ของอุ๋งสตูดิโอด้วยนะคร
อัยากให้เธอรู้ให้ได้บอกความรักในใจไม่ต้องลังเลแค่บอกว่ารักเลยได้ไหม
บ
ไอ้เหี้ย โอ้ยหมอ หมอไม่เปียกเนี่ย
ไปดูคลิปปิดแล้วกัน
เข้าเรื่องของเรา
กับการสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมาโค้นะฮะทำไมกูต้องมานั่งอโลนอยู่กลางทะเล แบบ
ดูทุกคนเขาเล่นกันเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง หมอเล่นคนเดียว
กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้ตั้งใจจะลงมาเปียกแค่กูมานั่งในสภาพอย่างนี้ แต่ว่าไหนๆก็ลงน้ำมาแล้วนะครับก็เลยอยากจะมาให้ความรู้สาระกันเล็กน้อยนี่กูเปียกกูยังให้สาระได้เลยเนี่ยน้องเห็นนี่ไหมครับนี่คืออะไร
ทราย
นี่คือทราย
อันนี้ไม่ใช่ข้าวคั่วเปียกน้ำนะครับผมอันนี้คือทรายนะครับ
มันจะมีความเชื่อของคนโบราณนะครับที่เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราเป็นแผลให้เอาทรายขัดแผล แล้วแผลมันจะสะอาดขึ้น
ฮะ
ทุกคนว่าจริงหรือไม่จริงครับผม
ผมว่าจริงครับ
เขาบอกว่าแสบเนี่ยมันจะเป็นการขัดเอาเชื้อโรคออกไปจริงหรือไม่จริง
เรื่องแสบเอาเชื้อโรคออกอะไม่จริงแต่ว่าสะอาดอะจริง
แน่ใจนะว่าสะอาด
ถ้าเป็นเกลือทะเลลึกอะแต่ถ้าเป็นเกลือตรงเนี้ยถ้าเป็นทรายตรงเนี้ยไม่สะอาดหรอก
ครับทีนี้ให้ความรู้กันคือจริงๆแล้วนะครับการเป็นแผลนะครับไม่ควรเอาอะไรทั้งสิ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นทรายจะสะอาดหรือไม่สะอาดก็ไม่ควรไปขัดแผล รู้ไหมเพราะอะไรเหตุผลก็คือบาดแผลนะครับปกติอ่ะมันจะแบ่งออกเป็นหลายๆประเภทถ้าเกิดเป็นแผลที่แบบโดนมีดบาดอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าคัดวูนแผลมันก็จะตรงๆเหมือนเราเอามีดกรีดใช่ไหมแต่ว่าคนส่วนใหญ่อ่ะมักจะแบบโดนกระแทกเช่นแบบเดินสะดุดโต๊ะเดินเนี่ยสะดุดตามโขดหินโดนหอยบาดโดนนู่นโดนนี่มันจะเป็นแผลเขาเรียกว่า เป็นแผลขรุขระเขาจะเรียกว่าลา
เปียกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยหมอ
เขาจะเรียกว่า laceration wound นะครับภาษาไทยก็คือเป็นแผลที่โดนของแข็งไม่มีคมกระแทกให้เป็นแผลดังนั้นเวลาแบบใครเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยการที่แบบเอาพวกทรายหรือว่าอะไรที่มันแบบเป็นของแข็งๆอ่ะไปสครับเม็ดทรายก็ไม่ต่างกับเม็ดสครับที่แกเอาไปอาบน้ำมานั่นแหละ ยิ่งมันไปขัดโดนแผลมันทำให้ปากแผลมันยิ่ง
เปิด
มันจะเวอะมากขึ้นไม่ว่ามันจะสะอาดติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็ตามแต่ทำให้ปากแผลมันหายยากขึ้นครับแล้วก็เซลล์ก็จะเกิดการฉีกขาดมากขึ้นด้วยดังนั้นไอ้ความเชื่อโบราณที่บอกว่าเป็นแผลให้เอาทรายโปะเป็นแผลให้เอานู่นเอานี่มาโปะแล้วขัดแม่งเลยไม่ใช่นะฮะ
มึงโกรธใครมาปะเนี่ยหมอ
กดพวกมึงกันแหละคลิปที่แล้วเนี่ย
ก็เห็นอโลนเหงาเหงาเบื่อเบื่อ
คลิปอะไรไปดูช่องปิ่นอมยิ้ม
ขายของเก่ง
ขายของอีกแล้ว นั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดไปโรงพยาบาลจะเห็นว่าบางทีเราเป็นแผลรถล้มมาแล้วเขาเอาคล้ายๆกับเป็นที่ขัดอะแล้วเขามาสครับแผลน้องอะแบบถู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 พี่เคยทำคลิปบอกว่าถ้าเกิดเป็นแผลใช่ไหมให้เอาน้ำเกลือล้างที่ตัวแผลได้แต่ว่าให้เอาพวกแอลกอฮอล์หรือเบตาดีนอะ
เช็ดรอบแผล
เช็ดรอบแผลแต่ว่าในความเป็นจริงถ้าเกิดเจอแผลที่แบบมันสกปรกเข้าใจใช่ไหมว่าความสกปรกมันอยู่ในแผลดังนั้นเขาจะมีตัวน้ำยาฆ่าเชื้อตัวหนึ่งครับผมบวกกับพวกคล้ายๆกับสบู่เข้าไปขัดแผลน้องเขาก็จะเอาผ้ากรอสนะครับขยี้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 แผลน้องอย่างซาดิส
เพราะว่าให้เอาเนื้อเยื่อที่มันสกปรก
ใช่ถูกต้องเอาเนื้อเยื่อที่สกปรกมันออกไปอันนั้นเขาเรียกว่าการสครับแบบปลอดเชื้อไม่ใช่อีสครับแบบนี้นะฮะดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนน้องตกทะเลไปโดนหอยบาดนะฮะ
หลุดออกไป พาไปส่งโรงพยาบาลครับผม
พาไปส่งโรงพยาบาลครับนะเอาน้ำเปล่าราดวาราก็พอถ้าเกิดไม่มีน้ำเกลือแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลที่บอกล้างน้ำเกลือไม่ใช่น้ำเกลือทะเลนะเว้ยความเข้มข้นมันไม่เท่ากัน
ครับผม น้ำเกลือทางแพทย์
น้ำเกลือทางแพทย์ 0.9% โซเดียมคลอไรด์เท่านั้นนะฮะ นั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆครับว่าบางทีคนโบราณเขาพูดอะไรมาก็จะเชื่อมากกันนะ
ขอแถมนิดนึงน้ำเกลือจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถรักษาแผลได้จริงไหมเวลาเป็นแผลปุ๊บเนี่ยให้เอาน้ำทะเลเนี่ยแบบสาดใส่ตัวใส่อะไรอย่างงี้ทำให้แผลหายเร็วขึ้นไหม
ไม่จริงแผลมึงยิ่งหนักกว่าเดิมอีก
จริงเหรอ
เพราะน้ำทะเลความเข้มข้นมันสูงมากมันทำให้เซลล์เหี่ยวแล้วก็เซลล์แกมันจะตายดังนั้นไม่ควรครับถ้าเป็นแผลเนี่ยน้ำทะเลนี่คือควรรีบขึ้นอย่างเร็วๆเลย
แล้วถ้าเป็นสิวที่หน้า แล้วลงน้ำทะเลทำไมสิวมันหายอ่ะ
อันนี้มันหายเองธรรมชาติไม่ได้เกี่ยวกับน้ำทะเลอะไร
ไม่เกี่ยว
คือสรุปก็คือมันอยู่ที่ความสะอาดด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะฮะก็อย่างที่บอกว่ามาทะเลสิ่งที่ต้องระวังก็คือบาดแผลอย่างพวกเปลือกหอยหรือว่าบางทีต่อให้แกไม่อยู่ที่ทะเลแกก็โดนหอยบาดได้ก็ เวลาใส่ก็ระวังระวังหน่อยนิดนึงนะถ้าเกิดใส่ลึกบางทีก็อาจจะโดนบาดได้ถ้าเกิดมัน
เดี๋ยวคนเราหอยแล้วอีอ่ะ
ฮะ อ้าวไม่เวลาแกแกะหอยไงคือแบบเวลา
อ๋ออย่าใส่นิ้วลึก
อย่าใส่เข้าไปลึกเกินไปเดี๋ยวมันจะโดนขอบบาดได้ถ้ามันฝืดๆมันไม่ลื่นอ่ะ
ก็พูดให้มันชัดๆ โอเคไปขึ้นแล้วพี่ไป
ครับนะ
ปิดคลิป